10 ความลับของคนที่รัก Nissan GT-R ที่หลาย ๆ เรื่องไม่คาดคิด Nissan Skyline GT-R เป็นรถสปอร์ตที่ผู้ชายทุกสัญชาติทุกวัยต้องรู้จัก เพราะนี่คือรถในฝันของผู้ชายเกือบทุกคน เป็นรถที่มีทั้งสมรรถนะความเร็ว ความแรง ความเร้าใจ แต่ก็มีอีกหลาย ๆ เรื่องที่คนยังไม่รู้เกี่ยวกับความลับของเจ้า GT-R และวันนี้ The Bible คัมภีร์ความรู้ขอนำเสนอ 10 ความลับของ Nissan GT-R และทุก ๆ อย่างที่เกี่ยวกับเจ้ารถอสุรกายคันนี้มาฝากกันครับ อันดับที่ 10 Skyline GT-R คันแรกของโลก ไม่ใช่แบรนด์ Nissan หรือ Datsun หลาย ๆ คนคงเข้าใจผิดว่าเจ้ารถสปอร์ตแบบ Nissan GT-R ถูกผลิตออกมาโดยทางแบรนด์ Nissan หรือ Datsun แต่เพื่อนๆทราบหรือไม่ครับว่าเจ้า Skyline GT-R คันแรกของโลกนี้ กลับถูกสร้างขึ้นโดยบริษัท Prince Motor บริษัทผลิตรถยนต์ที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 1955 โน่นเลยแหละ อันดับที่ 9 สเปคของเครื่องยนต์ Skyline GT-R คันแรกของโลก จากข้อมูลข้อ 10 เพื่อนๆคงทราบกันแล้วใช่ไหมครับว่าเจ้ารถแบบ Skyline GT-R คันแรกของโลกถูกผลิตโดยทาง Prince Motor บริษัทผลิตรถยนต์ โดยเครื่องยนต์รถแบบ Skyline GT-R คันแรกของโลก เป็นเครื่องยนต์แบบ PGC 10 ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 6 สูบ ให้ความจุทั้งสิ้น 2.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 160 แรงม้า ที่ความเร็วรอบ 7,000 รอบต่อนาที มีแรงบิด 131 ปอนด์ต่อฟุต ที่ความเร็วรอบ 5,600 รอบต่อนาที ทำงานร่วมกับระบบเกียร์ธรรมดาแบบ 5 สปีด อันดับที่ 8 รถแบบ Skyline GT-R เคยผลิตออกมาเป็นทรงเหลี่ยมด้วย รถสปอร์ตโฉมใหม่ๆ ปัจจุบันมีความโฉบเฉี่ยวเป็นอย่างมากในรายการผลิตของ Nissan GT-R แต่เพื่อนๆทราบหรือไม่ครับว่ารถสปอร์ตโฉมแรกๆนั้น มีรถสปอร์ตที่ถูกเรียกว่าฮาโกซุกะซึ่งแปลว่า Skyline ทรงเหลี่ยม โดยรถสปอร์ต Nissan Skyline GT-R รุ่น PGC 10 ในปี 1969 ถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าฮาโกซุกะซึ่งฮาโกะแปลว่ากล่อง ส่วนซุกะแปลว่า Skyline เมื่อนำสองคำมารวมกัน ก็แปลว่ารถรุ่นนี้คือ Skyline ทรงสี่เหลี่ยมนั่นแหละ อันดับที่ 7 Nissan Skyline GT-R รุ่น PGC 10 ถูกตั้งฉายาว่า Godzilla มีช่วงหนึ่งที่รถสปอร์ตแบบ Nissan GT-R Skyline R32 ถูกตั้งฉายาว่า Godzilla หรือสัตว์ประหลาดหลายคนอาจจะยังไม่รู้ความลับนี้ แต่แท้จริงแล้ว ฉายานี้มันเกิดขึ้นได้เพราะรถแบบ Nissan Skyline R32 ได้ก้าวข้ามจากญี่ปุ่นไปคว้าแชมป์ Australian Touring Car Championship หลายสมัยอย่างต่อเนื่อง จนทำให้สื่อหลักๆของประเทศออสเตรเลีย ตั้งฉายารถคันนี้ว่าดุดันเหมือน Godzilla นั่นเอง อันดับที่ 6 Nissan Skyline R34 GTR Z-Tune เป็นรถมือ 2 รถแบบ Nissan Skyline รุ่น R34 GTR โฉม Z-Tune เป็นรถมือ 2 ที่ถูกนำกลับมาทำใหม่โดย Nismo ค่ายแต่งอย่างเป็นทางการของ Nissan ค่ายแต่งชื่อดังได้ทำการแต่งรถสุดพิเศษอย่างเจ้า Skyline R34 Z-Tune ขึ้นมาเพียงแค่ 20 คันบนโลกเท่านั้น เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 20 ปี โดยการรวบรวม Skyline R34 มือ 2 ที่วิ่งจำนวนไมล์ไม่เกิน 29,000 กิโลเมตรเท่านั้น แล้วนำมันกลับมาอัปเกรดใหม่ทั้งหมดรอบคัน ไม่ว่าจะเป็นตัวรถหรือเครื่องยนต์ที่ให้กำลังเพิ่มขึ้นเป็น 500 แรงม้า ที่ความเร็วรอบ 8,000 รอบต่อนาที แรงสุดๆไปเลยแหละสำหรับค่ายแต่งอย่าง Nismo อันดับที่ 5 รถโฉมแรกที่ไม่มีคำว่า Skyline ในชื่อ หลายๆ คนอาจจะยังไม่เคยรู้ว่ารถในโฉมแบบ Nissan R35 GT-R เป็นรถโฉมแรกที่พวกเขาตัดสินใจไม่ใช้ชื่อ Nissan Skyline โดยมันเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี 2007 พร้อมสร้างความประหลาดใจให้กับแฟนๆ เพราะมันได้ตัดคำว่า Skyline ซึ่งเป็นชื่อโดยเฉพาะของแฟรนไชส์นี้ออกไป เหลือเพียงแค่คำว่า GT-R เท่านั้นทำให้ชื่อรุ่นเต็มๆของมันคือ Nissan R35 GT-R อันดับที่ 4 Nissan Skyline R34 GT-R เกิดขึ้นเพราะกฎการแข่งขัน Group A Nissan รถสปอร์ตแบบ Nissan Skyline R34 GT-R ถูกพัฒนาขึ้นมาแทนโฉมแบบ KPG C110 เนื่องจากกฎที่ทาง Nissan นั้นออกมาบังคับให้รถแบบ Group A เป็นรถที่ผลิตขึ้นจริงเท่านั้น แต่รถแบบ KPG C110 กลับถูกยกเลิกการผลิตไปแล้วมากกว่า 16 ปีทำให้ทาง Nissan Motorsport ต้องตัดสินใจผลิตรถสปอร์ตรุ่นใหม่ออกมาแข่งขันแทน เป็นกำเนิดของ Nissan Skyline R34 GT-R คันนี้ที่ถูกพัฒนามาอย่างเร่งด่วน อันดับที่ 3 Nissan Skyline ไม่ใช่รถ GT-R ทุกคัน เชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆหลายคนยังคงเข้าใจผิดว่ารถสปอร์ตแบบ Nissan Skyline คือรถสปอร์ตแบบ GT-R ทั้งหมด แต่แท้จริงแล้วเพื่อนๆทราบไหมครับว่ารายการผลิตรถยนต์แบบสปอร์ตของ Nissan Skyline นั้นกลับมีหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็นรุ่น R34 Skyline GTT ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด 2.5 ลิตร หรือรถสปอร์ตแบบ RB25 DET Neo Turbo ก็เป็นรถสปอร์ตอีกคันหนึ่ง ส่วนที่เหลือก็จะเป็นรถแบบ Skyline Sedan ที่มี 4 ประตูอีกด้วย แต่ก็ยังคงคอนเซปต์แบบเดิมของ Nissan Skyline นั่นคือความแรงที่ไม่เปลี่ยนไปเลย อันดับที่ 2 Nissan GT-R เคยชนะการแข่งขัน Bathurst 12 ชั่วโมง รถแบบ Nissan GT-R เคยชนะการแข่งขัน Bathurst หรือที่เรียกว่าการแข่งขัน Intercontinental GT Challenge ที่เป็นการนำรถสปอร์ตมาขับขี่แข่งขันกันต่อเนื่องยาวกว่า 12 ชั่วโมงรวดในสนามสุดโหดอย่าง Mount Panorama Circuit เมื่อปี 1992 ก่อนอื่นต้องอธิบายเลยนะครับว่ารายการ Bathurst 12 ชั่วโมงนี้คือการขับขี่รวดเดียวโดยที่นักแข่งไม่ได้พักไม่ได้กิน ไม่ได้นอนอยู่บนรถเป็นเวลากว่า 12 ชั่วโมง ซึ่งรถยนต์แบบ Nissan GT-R คันนี้แหละก็เคยเอาชนะครั้งแรกในปี 1992 ตอนที่จะกลับมาย้ำชัยชนะได้อีกครั้งในปี 2015 ซึ่งเป็นระยะเวลาที่ห่างกัน 23 ปี แต่ก็แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพของรถสปอร์ตจากประเทศญี่ปุ่นที่สามารถชนะการแข่งขันเหนือรถสปอร์ตจากประเทศอิตาลีอย่าง Lamborghini Ferrari ได้ในระดับโลกเก่งจริงๆแหละเจ้าสปอร์ตเอเชียคันนี้ และแล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งของความลับเจ้า Nissan Skyline GT-R กันแล้ว นั่นก็คือเครื่องยนต์ RB26 DETT แท้จริงแล้วให้พละกำลังมากกว่าที่เห็น หลายคนหากเป็นแฟนพันธุ์แท้ของรถยนต์แบบ Nissan Skyline จะได้ยินรหัสเครื่องยนต์แบบ RB26 DETT กันบ่อยสุดใช่ไหมล่ะครับ แต่แท้จริงแล้วเครื่องยนต์รหัสนี้มันกลับมีแรงม้าที่มากกว่าที่เห็นเพราะสเปคของมันเขียนไว้ว่า 276 แรงม้า แต่แท้จริงแล้วมันให้พละกำลังมากถึง 330 แรงม้า ก่อนอื่นเลยต้องอธิบายก่อนว่าเครื่องยนต์รหัส RB26 DETT เป็นเครื่องยนต์ที่ใช้ใน Skyline ตัวแรงอย่าง Skyline R32 GTR ไปจนถึง Skyline R34 GTR 2002 ซึ่งทาง Nissan ได้ระบุไว้ว่าเครื่องยนต์มันคือ 276 แรงม้าที่ต้องเขียนแบบนี้ เพราะค่ายรถยนต์ต่างๆของประเทศญี่ปุ่นได้ทำข้อตกลงไว้ว่าจะไม่ใช้เครื่องยนต์ที่มีความเร็วเกิน 280 แรงม้า แต่ทาง Nissan ก็หัวหมอที่การนำเครื่องยนต์แบบ RB26 DETT มาใช้กลับมีกำลังมากถึง 330 แรงม้า แต่เขียนไว้เพียง 280 แรงม้า เป็นอีกหนึ่งความลับสำคัญที่น้อยคนนักจะรู้เกี่ยวกับเครื่องยนต์ตัวนี้ จบไปแล้วนะครับสำหรับ 10 ความลับที่คนรักรถยนต์ Nissan GT-R หลายคนไม่คาดคิด ถ้าเพื่อนๆมีข้อไหนโต้แย้ง หรือเรายังไม่รู้ คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับ กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ลาไปแล้ว สวัสดีครับ